เมืองเวนิสติดคลองทั้งสองฝั่ง ลงเรือนั่งชมเมืองรุ่งเรืองสวย
ยืนยันไม่ขอเคลมเป็นตัวแทนไทย เป็นเพียง pavilion ของจังหวัดจากแดนใต้ที่เล่าเรื่องโนราค่ะ สำหรับสงขลา pavilion พาศิลปินไทยไปเวนิสอีกครั้ง ด้วยทุนจากเอกชนและภาครัฐส่วนหนึ่ง คราวนี้มัดรวมตั้งแต่ศิลปินดัง ถึงศิลปินแห่งชาติทั้งสายทัศนศิลป์และสายโนราคนใหม่ อาจารย์ธรรมนิต นิคมรัตน์ในนิทรรศการมรดกโนรา Spirit of Nora ซึ่งทีมงานถึงที่หมายแล้วกำลังติดตั้งงานเพื่อเปิดตัว ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สาม กรกฎาคมนี้ ที่ปาลาโซปิซานี ซันตามารีนา เวนิส อิตาลี แม้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเทศกาลศิลปะอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี Venice Biennale สองพันยี่สิบสอง หากทีมสงขลา นับเป็นหนึ่งใน pavilion รอบนอก ที่จะมีทั้งวิดีโออาร์ต จิตรกรรม ภาพถ่าย และการแสดงทางวัฒนธรรม ในปีที่ไทยไม่ได้ส่งศาลาไทยเป็นตัวแทนชาติ โดยพันธรักษ์ อมฤตชูสุวรรณ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผูกพันกับโนราในฐานะคนนคร ตั้งใจตีเหล็กตอนร้อน หลังโนราขึ้นทะเบียนยูเนสโก จึงเลือกธีมนี้เสนอสู่สายตาชาวโลก
เหล็กกำลังร้อนนะฮะเราก็จะตีต่อว่าโนราของเราเนี่ยหลังจากที่ได้ประกาศขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ออกไปด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยพอคุยหารือกับอาจารย์ธรรมนิตว่าอาจารย์อาจารย์สามารถมาเวนิสกับพวกเราได้ไหมและอาจารย์มาลำโนรา อาจารย์ไม่ขัดข้องอาจารย์ยินดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะได้ งานอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นเป็น perform ตอนนี้เนี่ยมีลักษณะของ space หรือว่า pavilion ที่อยู่นอกเบียนนาเล่เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะ นะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในเบียนนาเล่เนี่ยคุณต้องเป็นตัวแทนประเทศหรือว่าคุณอาจจะเป็นประเภท curatorial เข้ามา
นำเอา โนราที่บอกว่าจับต้องไม่ได้เนี่ยนะฮะมาทำให้เป็นทัศนศิลป์ที่จับต้องได้ก็คือเป็นภาพเขียน แต่ผมก็ทำให้พิเศษไปกว่าภาพเขียนเฉยๆก็คือว่าเป็นภาพเขียนที่เขียนแล้วลบนะฮะ เห็นแต่ภาพเลือนลางหรือว่าแทบจะไม่เห็นเลย แล้วฝุ่นผงที่เกิดจากการลบเนี่ยนะฮะผมก็เก็บ เก็บขึ้นมาแล้วก็ใส่ไว้ในขวดแก้วก็อาจจะ เกิดสำนึกนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาหรือว่าสืบทอดนะฮะรวมไปถึง ต่อยอด ขึ้นไปเนี่ย มันก็คง เอ่อเหลือแต่เพียงความทรงจำเท่านั้น
แต่ทำไมโอลิมปิกของวงการศิลปะโลก Venice Biennale จึงไร้เงาศาลาไทยเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งๆที่ศิลปินไทยกรุยทางไปแสดงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และมีศาลาไทยอย่างเป็นทางการในปี สองพันสาม ประเด็นงบประมาณที่ไม่ได้ตั้งไว้คือคำตอบจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม หากสำหรับอดีตทีมภัณฑารักษ์ศาลาไทย ถาวรโกอุดมวิทย์ก็อดห่วงไม่ได้ถึงความต่อเนื่องจากนี้ไป
ปีนี้ไม่ได้มีไทยพาวิเลียนนะครับ แล้วก็ในในส่วนของเครือข่ายภาคเอกชนทราบว่ามีการมีการไปร่วมงาน เราไม่สามารถตั้งงบประมาณ ไปต่างประเทศได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดในช่วงงบปีที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศเราเราไม่ได้รับการตั้งไว้
รัฐบาล ก็เข้าใจเราก็เข้าใจว่าก็ต้องเอาเงินไปเยียวยา กับ คนที่ประสบปัญหา ในขณะที่เรายืนอยู่ในมิติทางศิลปะและเราก็จะไม่มองภาพรวมนั่นก็ไม่ได้ แต่ประเด็นสำคัญว่าเมื่อสภาวะมันกลับมาแล้วเนี่ย มันจะต่อติดได้ยังไงยากเย็นแสนเข็ญนะ ในการที่เราจะผลักดันประเทศเราเข้าไปสู่ Venice Biennale Soft very super power คือ ตราบใดที่เขายังเห็นเรามีไอ้ การรับรู้ การเคลื่อนไหว พลังทางศิลปะทั้งในมิติของ ประเพณี และในมิติของ ร่วมสมัยเนี่ย ผมคิดว่าจำเป็น
Venice Biennale เกิดขึ้นทุกสองปี หากการคัดตัวแทนทางการของไทยในช่วงปีหลัง ถูกตั้งคำถาม ทั้งกระบวนการคัดเลือกที่ดูเงียบเหงา จนมีจำนวนผู้ยื่นเสนอโครงการศาลาไทยน้อยลง หากเทียบกับยุคที่ศิลปินตื่นตัว จนมีทีมภัณฑารักษ์ส่งไอเดียแข่งขันนับสิบทีม แต่ขณะที่ระบบภายในมีปัญหา ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังปรากฏชื่อศิลปินไทยได้รับเชิญในเทศกาลเสมอ เช่นนิทรรศการหลักของเทศกาลปีนี้ มีศิลปินหญิงพินรีสันพิทักษ์ ผู้สร้างศิลปะสื่อสรีระของผู้หญิงอย่างเต้านม ได้ร่วมแสดง โดยเว็บไซต์ Tatler Asia ยกเป็นหนึ่งในสิบศิลปินเอเชียที่น่าจับตาใน Venice Biennale ครั้งที่ ห้าสิบเก้า นี้ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน
ในภาพจะเห็นว่าก็มีผลงานของศิลปินไทยอีกท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์นาวินลาวัณชัยกุลนะคะ คนนี้ก็ไปแสดง Venice Biennale ปีนี้เหมือนกัน แต่ไปในฐานะศิลปินที่ได้รับการคัดเลือกโดยสปอนเซอร์หลักของงานให้ทั้งพื้นที่ให้ทั้งทุนนะคะ ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยเคยเป็นตัวแทนศิลปินไทยตอนนั้นไปบุกเวนิสอย่างเป็นทางการตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ทีนี้พอถามถึงการไม่มีศาลาไทยในปีนี้ อาจารย์นาวินก็บอกว่าเสียดายค่ะ